โครงการดีๆไทยสามัคคีมีอยู่ทั่วไทย โครงการดีๆไทยสามัคคีมีอยู่ทั่วไทยทุกคนเข้ามาหน้าแจ่มใส จะอยู่แห่งไหนหัวใจเดียวกัน ธนาคารความดีไม่ต้องรอรีมีมานมนาน ธนาคารความดีไม่ต้องรอรีมีมานมนานส่งเสริมผู้ประกอบการชั่วลูกชั่วหลานสำราญใจ โอ้ไทยสา ไทยสามัคคี ทุกคนรื่นรมสมศักดิ์ศรีเป็นเศรษฐี
นี่ครับ อาหารมื้อเที่ยงครับไทยสามัคคีครับร่วมมือกันครับนี่
สมใจ โครงการนี้
ครับไทย ครับเดี๋ยวรถเลย
เพื่อพี่น้องไทย
กันครับ
ทุกคนโชคดีมีจุดหมายโลกจึงสดใส
สินค้าของ
ในทันตา กองทุนสวัสดิการทุกๆหมู่บ้านสำคัญนักหนา กองทุนสวัสดิการทุกๆหมู่บ้านสำคัญนักหนา แหล่งท่องเที่ยวต้องพัฒนาหมดสิ้นปัญหาด้วยไทยสามัคค
นี่ครับลานค้าดิจิตอลครับตำบลพรุพีอำเภอบ้านนาสารครับเปิดแล้ววันนี้ครับ
ี
กำลังเตรียมการก็จะทำพิธีเปิดครับวันนี้ครับ กำลังเตรียมการครับ วันนี้เปิดแน่นอนครับ ลานค้าดิจิตอล ตำบลพรุพีอำเภอบ้านนาสารจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับวันนี้ครับวันนี้ครับ เปิดแน่นอนครับ มีสมาชิกมาแล้วครับเดี๋ยวมีการประชุม กำลังสมัครอยู่ครับตอนนี้สมัครกันครับ
โอ้ไทยสา
ชัดเจนแน่นอน
ไทยสามัคค
กรอกใบสมัครกันครับ กรอีกใบสมัครครับ
ทุกคนรื่นรมสมศักดิ์ศร
ลานค้าดิจิตอลตำบลพรุพีเนี่ยครับผอี
เป็นเศรษฐี
ผู้จัดการอำเภอครับ
สมใจ
คุณชัดสอนบุญทองครับตอนนี้ครับนี่ครับ
โครงการนี
กำลังดำเนินการอยู่นี่เลขา
้
สุวิทย์ศรีประปานครับกำลังช่วยกรอก
เพื่อพี่น้องไทย ทุกคนโชคดีมีจุดหมายโลกจึงสดใส ในทันตา กองทุนสวัสดิการทุกๆหมู่บ้านสำคัญนักหนา กองทุนสวัสดิการทุกๆหมู่บ้านสำคัญนักหนา แหล่งท่องเที่ยวต้องพัฒนาหมดสิ้นปัญหาด้วยไทยสา มัคคี
โทรมาเลย สมาชิกมาแล้วครับ มาแสดงความยินดีครับ ลานค้าดิจิตอลตำบลพรุพีอำเภอบ้านนาสารครับทั้งสมาชิกทั้งสมัครวันนี้ครบแล้วครับ เปิดแล้วครับ ลานค้าดิจิตอลตำบลพรุพีครับวันนี้ครับ มากันคึกคักครับ ครับ เดินแล้วครับ มีใบสมัครเรียบร้อยครับ รูปแบบตรงครับ นี่ครับ ชัดเจนครับที่นี่ครับนี่เลขาสวิตทีประปานครับกำลังตรวจสอบ นะครับ นี่ครับ
มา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 ห้ามโต๊ะคนห้ามโต๊ะคนห้ามไปไปมา มามามา
นี่ครับลานค้าดิจิตอลครับตำบลพรุพีครับ กำลังดำเนินการครับทำอยู่ครับตอนนี้สมาชิกกำลังเขียนใบสมัคร ไทยสามัคคีครับกำลังเลื่อนสแลนสแลนครับกันร้อนกันความร้อนครับตอนนี้ครับ นี่ครับ เตรียมเปิดร้านเต็มที่ครับตอนนี้ครับกำลังย้ายของเอ่อย้ายสแลนครับโครงหลังคาครับตอนนี้ครับ อ่านี่ครับนี่ครับ ดูครับดูครับดูครับ นี่ครับ นี่ครับ ฝีมือผู้ช่วยสังเกตวายโยครับนี่ครับขอบคุณครับน่าทานไหมครับ ผัดไทยครับ นี่ครับนี่วางแผนครับ เตรียม เปิดร้านครับต้อนรับสมาชิกครับ เตรียมพร้อมครับตอนนี้ครับ ครับ นี่ครับ เตรียมพร้อมแล้วครับนี่ครับผู้จัดการร้านครับ ครับอาจารย์สุรินทร์ครับนี่ครับกำลังเตรียมครับ
นี่ตรงตรง
อ่านี่นี่ครับนี่ครับกำลังติดตั้งครับ ระบบกันแสงครับตอนนี้ครับ พรุพีสามัคคีครับตอนนี้ครับทำกันทุกคนเลย นะครับ นะครับ นี่ครับกันแสงครับ นะครับ ร้อนมากตอนนี้ครับ อืม
แต่ว่าตุกก็ก็ว่ากินนี่
สีฟ้าห้าลัง ซึ่งตั้ง น้ำยาปรับผ้านุ่มสีชมพูห้าลังสี ฟ้าห้าลังค่ะ
ครับ นี่ก็นั้นเอ่อ เดี๋ยว เรา ซึ่งทีนี้ไอ้สินค้าอื่นทีนี้ก็จะจะค่าย
ครับ
นะเสริมเสริมไปเพื่อให้บริการสมาชิกที่เข้ามาได้อย่างมาอย่างมาได้อย่างเดียวนะเพราะว่าราคาเราตั้งได้นี่
ครับ ติดตั้ง ติดตั้งไม่ไม่ไม่มีปัญหา
พอดีพอดีก็พอก็ทำอยู่ที่ที่ชน
แม่นี่ครับ
เอาทำนี่อ๋อเออนี่
น้องก็ทำ
ก็ทำได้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 
เอาเอาไป สักอะไร
ชมรมไทยสามัคคี สุราษฎร์ธานีครับ เอามากับอีกท่านหนึ่งครับนั่น นั่งอยู่ข้างหลังครับฝ่ายการเงินครับเขาเรียกว่าการเงินจังหวัด
คนจำปีครับวิชัยดิตครับคนจำปีวิชัยดิตมาด้วยครับวันนี้
คณะกรรมการมันจะมีอยู่ทั้งหมดห้าห้าห้าคนนะครับ ผมเองก็อยู่ของเลขาครับเลขา วายโยนาคดีเป็น ก็เป็นไอทีนะอยู่ที่อำเภอดอนสักครับชื่อ อะไร นี่แล้วก็เป็นสมาชิกของชมรมนะครับที่สมัครได้ นะครับ เพราะสมาชิกเนี่ยจะได้ผลประโยชน์จาก ในข้อบังคับนะครับนี่คือสมาชิกเบื้องต้นนะครับ นี่การสมัครนะครับการ
ไม่แค่ไหนนั้นก็ขึ้นอยู่กับบุคลากรของเราส่วนหนึ่งนะ ส่วนที่สองขึ้นอยู่กับการประชาสัมพันธ์ ถ้าเราประชาสัมพันธ์ดีทั่วถึงการบริการนะครับคิดว่า กับชุมชนของเรานะครับแล้วก็สำคัญนิดนึงก็คือ ถ้าเราทำแล้วนะครับผมพยายามว่าให้มันต่อเนื่อง ไม่ใช่ว่าเอาเปิดวันนี้ แล้วก็เราทำการค้านะครับ ช่วงแรกนี้ไม่ใช่ทุกวันเอา
เดียวกัน หนึ่งเดียวกันหมดเลยคือว่าเพื่อจะตั้งตรงนี้แล้วข้องนะเขาจำเป็นจะมาซื้อที่นี่ไม่ใช่ พอมาลงหุ้นแล้วไปซื้อที่อื่นคืนได้กำไรเลยตรงนี้เราปล่อยไม่ได้ จุดเริ่มต้นเราต้องมาเริ่มตรงนี้
เสียใจอย่างเร็วหมดไม่บอดเลย
ไม่ใช่เขาบวช เขาไปถือที่ บวช
ผู้หนุนร้านค้าดิจิตอลครับนี่ คาเฟ่โคเฟ่ครับนี่ครับไอ้นี่สามชุดนะครับนี่น้ำยาซักผ้าครับแม็กครับนี่ก็เหมือนกันเช่นกันครับนี่คุณผู้ซื้อก็คือคุณจำปีนี่คุณพร้อมพันธ์ชื่ออะไรครับ
พัชรินครับ
พัชรินนินเพชรครับโอเคครับวันนี้เยี่ยมมากครับอุดหนุนกันเองครับ ดิจิตอลวันนี้ครับมาเปิดร้านค้าดิจิตอลทุกคนหิ้วปิ่นโตมาครับมาทุกคนแล้วครับเนี่ยน่าชื่นตาบานทุกคนครับวันนี้ครับ นี่ครับนี่ขนมอะไรขนมนมสาวไส้เค็มนี่มาจากบ้านดอน นะครับนี่คนผัดหมี่ครับนี่ผัดหมี่ครับเครื่องเครื่องเคียงเพียบเลยครับ นี่ครับนู่นนี่ครับมีครับนี่ครูฤทธิ์เราครับครูฤทธิ์เราครับสอนผมมาเนี่ยครูฤทธิ์ครับ ไปอบรมด้วยกันครับนี่อะไรอีกนี่อะไรเอานี่มาจากไหนอ่ะ มาจากไหนน้ำพริกมาจากไหนเนี่ยลูกเนียงโอ้โหสุดยอดขี้ปลาอีกไอ้ยาเคยเคยเคยปลา นู่นมีมีมีผู้ช่วยสังเงียบโอ้โหทั้งนั้นเลยครับสุดยอดไอ้นี่เนี่ยเขาเรียกน้ำเคยไอ้ยาสุดยอดเลยเดี๋ยวกินข้าวเลยดีกว่าหิวแล้ว โอเคทุกคนไปเจอที่โต๊ะกันครับโอเคครับ ครับนี่สินค้าชั้นดีที่แม่ครัวแม่ครัวมาร่วมแจมด้วยครับเออนี่แม่ครัวครับแกงไตปลาไม่ใช่แต่ปลาเคยปลาน้ำเคยเดี๋ยวชิมกันครับวันนี้ครับ นี่คุณสุจินต์วัฒนสุนทรครับอยู่ฝ่ายที่หกครับเนี่ยฝ่ายไอทีครับคนนี้ครับวิศวกรครับ ของจริงของแท้ครับผมเดี๋ยวเจอครับ วันนี้ครับครบไปเลยครับโอ้โหนี่โดนข้าวลงไปแล้วแต่ไม่เป็นไรครับโอ้โหนี่ครับกับข้าวที่ต้มอะไรครับนี่แต่ต้มกะทิอะไรครับ
กะทิปลาเค็ม
ต้มกะทิปลาเคปลาทูโอ้โหนี่ครบเลยครับนี่ผู้จัดการอำเภอครับดูคุณลิมครับภรรยาครับ นู่นผู้ ทีมคนสีทีมคนสีคุณสุริยาเกื้อฉิมนะครับครบเลยครับกับข้าว
ไม่ไม่ไม่คอยคอยคอยอันนี้
โอ้ยครบเลยนี่ครับกับข้าวไทยสามัคคีครับกินง่ายๆแบบนี้ครับ นี่คุณครูผมคุณฤทธิ์ครับเนี่ยคือเล่นครูฤทธิ์นี่ครับอืมคุณจำปีดูครับเนี่ยอืมอืมอืม นี่ครับ อืมนี่ครับ นี่ครับ ดูสิครับสามัคคีแค่ไหนดูเองครับ อืม
เดียวเท่านั้น
อืมนั่นแหละ กับข้าวด้วยกันวันนี้โอ้ยอร่อยทุกอย่างอืมนี่ครับ ไม่เป็นไรครับของจริงครับนี่นี่นี่โอ้เหงื่อตกเหงื่อพลักเลยครับโอ้โหแต่ละคน นี่ครับ อย่างนี้แหละครับไทยสามัคคีครับ มีขนมด้วยครับมีขนม ไส้เค็มครับ ขนมไส้เค็มคุณจำปีทำมาครับอร่อย นี่ครับ ร้านค้าดิจิตอลครับเกิดแล้วครับผม